อันนี้ก็เป็นการผสมสีในแป้งที่จะทำดังโงะ นี่ก็นวดแป้งนะครับ หลังจากที่มีการผสมแป้งเรียบร้อยทั้งสองสีก็ได้ทั้งสีขาวสีเขียวนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เตรียมของไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็นำมาต้มในน้ำร้อนๆเดือดๆนะครับ รอจนกว่ามันจะลอยนะ